Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำนายดวงชะตา คนที่เกิดในวันอังคารนะ ประจำช่วงเดือนตุลาคมกันนะคะว่าชาววันอังคารเดือนตุลาคมนี้ ดวงชะตาภาพรวมของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นเนาะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อยากให้ทุกท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ชาววันอังคาร เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ตลอดทั้งช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมแบบทวีคูณเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นความรู้สึกที่คุณเนี่ยมีเขาเรียกว่ามันปล่อยวางได้ ได้เจอกับบรรยากาศคนรอบข้างที่ดี เจอกับมิตรภาพที่ดี พบเจอคนที่จริงใจนะคะ พบเจอกับความสุขที่แท้จริงที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยหลายๆท่านก็จะเริ่มปลงปล่อยวาง แล้วก็เข้าใจกับตัวเองมากขึ้น มีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้น ให้ความสำคัญตัวเองมากขึ้นนะคะ แสวงหาความสุขที่มาจาก รอบๆตัวได้มากขึ้น แล้วก็ได้ดีกว่าเดิมด้วย แล้วก็จะมีคนมาหยิบยืมเงินด้วยเนี่ยค่ะ ประมาณช่วงกลางเดือนปลายเดือนไปเนี่ย จะมีคนมาพูดคุย มีคนมาชวนลงทุน มีคนมาตามตื้อ อยากจะขอยืมเงินนะ แต่ว่าอยากจะบอกชาววันอังคารว่าเหมือนคุณเนี่ย จะใจดีมากผิดปกตินะเดือนนี้ ไม่ว่าใครจะเดือดร้อน หรือว่าคนในครอบครัวหรืออะไรก็ตามที่มาขอความช่วยเหลือ คุณใจดี คุณมีความเมตตาที่จะให้ทุกๆคนทั้งหมดเลยนะคะ ไม่เดือดร้อนตัวเอง แต่คุณไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน แค่คุณประเมินแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเมตตาคน คุณสงสารคน คุณอดใจไม่ไหวเวลาเจอใครที่อาจจะทุกข์เศร้าหรือว่าไม่มีเงินอะไรแบบนี้ค่ะ บางทีนะคะเราอาจจะเป็น คนเขาเรียกว่าชาววันอังคารเนี่ยมันเป็นความเหงา เป็นความแข็ง เป็นความรู้สึกว่าขาดความรัก แต่ว่าเราก็อยากที่จะเติมเต็ม เราอยากที่จะให้ เราอยากที่จะดูแลคนอื่น มันจะมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ประจำช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ย ก็จะทำให้คุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องให้คนหยิบยืมเงิน หรือว่าไปใช้หนี้แทนใคร หรืออาจจะถูกหลอกทั้งที่ คุณก็บางทีก็รู้อยู่แล้วว่าอาจจะถูกหลอก แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรประมาณนี้ พอถูกหลอกแล้วก็กลายเป็นว่าเมตตาเขา มันจะเป็นบรรยากาศประมาณนั้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะอยากให้มีสติ ใจแข็งนิดนึง ถ้าจะต้องเสียเงินไปกับการที่คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะเสียรู้จึงเกิดการเสียทรัพย์เนี่ย ก็ดูดีๆนะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้คุณเดือดร้อนได้นะ ในอนาคตบางทีมันก็ อาจจะต้องค่อยๆใจแข็งๆหน่อยเนาะชาววันอังคาร เรื่องหน้าที่การงานเนี่ยยังไม่เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มากนัก แต่ว่าในสิ่งที่คุณกำลังทำหน้าที่กิจการที่คุณกำลังทำหรืองานที่คุณรับผิดชอบเนี่ยมันจะเป็นงานที่เรารู้สึกว่ามันมีความคุ้นเคยอะเราทำสิ่งนี้มานานแล้วเราก็รู้สึกว่าเราถนัดกับมันแล้วเราก็มีความสุขกับมันเราสบายใจกับมัน มันเป็นการทำงานแบบเรารู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเวลาไปทำงานเพื่อนร่วมงานเราก็รู้สึกว่าเราได้ทำงานกับครอบครัวมีคนเข้าใจคุณถ้าคุณจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยเจตนาดีที่คนจะให้ความรู้บางท่านได้ไปทำงานกับเจ้านาย อยู่ใกล้เจ้านายมากขึ้นเจ้านายก็รักเอ็นดูเมตตาให้ความช่วยเหลือเป็นธุระให้นะคะมันเป็นแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้น สิ่งที่ทำอยู่ก็สามารถที่จะทำไปได้แบบตรงตามเป้าหมายแล้วช่วงนี้เนี่ยไม่คิดจะเปลี่ยนไม่คิดที่จะทำไม่คิดที่จะคือไม่คิดถึงความก้าวหน้าน่ะเน้นความสุขเน้นความสบายใจเน้นทำสิ่งเดิมให้มันดีที่สุดนะคะหรือหลายๆท่านเนี่ยที่ทำผลงานที่ดีเอาไว้อยู่แล้วก็มีโอกาสที่ผลงานในอดีตจะกลับมามีชื่อเสียงกลับมาโดดเด่นในช่วงเวลานี้หรืออาจจะได้กลับไปทำงานเก่ากลับไปทำงานแผนกเดิมที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราสนุกกับมันก็มีโอกาสที่จะได้ทำใครค้าขายเนี่ยนะคะทำกิจการส่วนตัวก็ยังได้ทำสิ่งเดิมอยู่อาจจะได้เอาของเก่าออกมาโละสต็อกนะคะเอามาเคลียร์สต็อกเอา ความรู้ความสามารถ เดิมที่มีมาที่เคยร่ำเรียนมาออกมาใช้งานนะคะมันก็จะเป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในเวลานี้ใครที่นะคะกำลังเดินตามความฝันไปสมัครไปสอบไปอะไรก็ตามเนี่ย ช่วงนี้แหละค่ะจะได้ข่าวดีได้ทำตามความฝันนะคะหน้าที่การงานก็จะประสบความสำเร็จเป็นไปดั่งใจเราหวังเลยนะคะมีความสุขกับทุกๆเรื่องมากๆเนาะเรื่องความรักเนี่ยค่ะบางท่านจะมีรักครั้งเก่าวนกลับมานะหรือว่าจะได้พบเจอกับรักต่างวัยนะคะจะได้พบเจอกับความสัมพันธ์ที่บางทีเราเป็นเพื่อนคบกันเป็นพี่เป็นน้องคนใกล้ตัวเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่ทำงานเจ้านายลูกน้องอะไรแบบนี้เข้ามาจีบก็มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะในความสัมพันธ์ของคนโสดเนี่ยจะได้เริ่มต้นความรู้สึกดีๆกับใครสักคนหนึ่งพอเราคุยกันแล้วเรารู้สึกคลิกมากๆเหมือนเรารู้จักกันมานานแล้วมีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์เกิดขึ้นด้วยคนที่มาจีบคุณก็จะตามจีบตามตื้อตามง้อจนคุณใจอ่อนและให้โอกาสเขาเกิดขึ้นใครรอคอยคนเก่านะคะคนเก่าจะมาง้อทุกวันนะจนเราเองก็ใจดีเมตตาให้โอกาสกันได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งมีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนี่ยค่ะไอ้ปัญหาเดิมที่เคยทะเลาะเคยเบาะแว้งกันเนี่ยมันอยู่ๆคุณไม่คิดเลยนะคุณรู้สึกว่าคุณลืมเรื่องราวแย่ๆลืมความบอบช้ำในหัวใจคือมันปลงแล้วเนาะเราเน้นความสุขเราปล่อยวางแล้วก็จะไม่ค่อยทุกข์เรื่องความรักนะคะใครที่มีรักที่ดีอยู่แล้วยิ่งเป็นความรักที่ดียิ่งขึ้นไป เราได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น คนรักพยายามที่จะเติมเต็มทำตามสัญญาในสิ่งที่ตั้งแต่เราสัญญากันเอาไว้สมัยคบกันแรกๆ คอยดูแลคอยใส่ใจเป็นคนรักที่ดีเหมือนเดิมตั้งแต่มาจีบเราใหม่ๆนะคะความรักความสัมพันธ์มันทำให้คุณอบอุ่นหัวใจเนี่ย ถ้าเขาทำอะไรผิดเนี่ยคือตามง้อเลยทันทีแล้วมันเป็นบรรยากาศที่โกรธง่ายหายไวคุณเองก็ช่วงนี้ไม่ค่อยโกรธแบบฝังลึก ในจิตใจนะคะ ก็เลยทำให้พอโกรธแล้วง้อแล้วโอเคเขาสำนึกผิดเราก็พร้อมที่จะให้อภัยในการพิสูจน์ตัวเองนะคะมันก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆมันได้ดูแลกันมันได้อยู่เคียงข้างกันมันได้เติมเต็มกันมันได้เยียวยาความรู้สึกกันนะถ้าใครเป็นรักทางไกลเนี่ยระยะทางไม่ใช่อุปสรรคเลยเขาจะพยายามมาหาคุณเขาจะพยายามติดต่อคุณดูแลคุณทำให้คุณรู้สึกไม่ขาดหายไปไหนเผลอๆคนรักมาเปย์คุณด้วยเพื่อเป็นการเหมือนกับว่าเติมเต็มในช่วงเวลาที่เราไกลกันนะคะความรักก็ดีการเงินก็ดีแต่มันไม่ปังเนาะไม่ปังไม่ปังปังปังแบบโอ้โหเด่นอะไรขนาดนั้นแต่คือมันดีค่ะเต็มไปด้วยความสุขจริงๆชาววันอังคารเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ชอบในการอ่านไพ่นะคะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ติดตามเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้ใครต้องการดูดวงส่วนตัวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อไว้ให้ด้านล่างติดต่อกันเข้ามาได้นะคะเพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นมีความละเอียดและแม่นยำมากกว่าวันนี้สวัสดีค่ะ